สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะคะ การจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้ากัน ซึ่งรถที่เราจะทำการจัดส่งในวันนี้นะคะ ก็เป็น PC 55 นะคะ จะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศในการขนย้ายกันนะคะ ตอนนี้พี่เทเลอร์ของเราก็มารออยู่แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะก็ ทีมงานขนส่งของเราวันนี้เป็นทีมงานของ JR ทับทิมสยามนะคะ บริการขนย้ายทั่วไทยเลย ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ JR ทับทิมสยามนะคะ มาแล้วสำหรับเจ้า PC 55 ของเรานะคะ สำหรับรถขุดของทางร้านเรานะคะนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเพียงประเทศเดียว นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดกำลังมองหารถเก่านอกมือสองนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นก็เชิญมาเยี่ยมชมรถที่บางนาแทรคเตอร์ของเราได้นะคะ อันนี้สีเป็นสีเดิมๆนะคะคุณผู้ชมในการซื้อขายกับคุณลูกค้า ท่านนี้นะคะ ก็คือตรวจเช็คสภาพให้เต็มร้อยทั้งคันนะคะ แต่ว่าสีนี่เป็นสีเดิมๆนะคะ ไม่ได้ทำการทำสีแต่อย่างใดนะคะนี่ เรียกได้ว่าตรวจเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะ รวมไปถึงติดแอร์ให้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มใหม่ทั้งคัน เช็คให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบความร้อน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งคันนะคะ รั่วซึมแล้วก็เช็คให้ทุกจุดนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าตั้งแต่ใบแท็กไปยันปลายบุ้งกีทางร้านของเราทำการตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมด ให้พร้อมใช้งานเลย คันนี้ขาดอย่างเดียวก็คือแค่ทำสีใหม่นะคะ แต่ว่าระบบต่างๆเต็มร้อยแน่นอน สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ก็มีคอมเมนต์หรือโทรเข้ามาถามนะคะ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ บางนาแทรคเตอร์ของเรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่มาเยี่ยมชมมาซื้อรถนะคะ มาแค่ตัวกับเงินมัดจำก็พอนะคะ เอาหัวใจมาด้วยตัวหัวใจ <laughs> เอาตัวกับหัวใจแล้วก็เงินมัดจำมาแค่นั้นนะคะ ในเรื่องของไฟแนนซ์ทีมงานบางนาแทรคเตอร์ของเราจะประสานให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ กลับไปเตรียมเอกสารนอนรอไฟแนนซ์ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไฟแนนซ์ติดต่อไปเองนะคะ สามารถซื้อได้ทั้งแบบบุคคลธรรมดา แล้วก็ในรูปแบบของนิติบุคคลหรือว่าบริษัทนั่นเองนะคะ รับทั้งหมดเลย บุคคลธรรมดาก็สามารถซื้อแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ เงินมัดจำเราคืนให้กับคุณลูกค้าทุกบาทไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ ลองยื่นดูได้นะคะ มัดจำ 20,000 บาทนะคะ ในกรณีมัดจำรถเพื่อที่จะเข้าตรวจเช็คกับไฟแนนซ์นะคะ มัดจำ 20,000 บาท แล้วก็อย่างที่บอกไปเน้นย้ำนะคะ ถ้าไฟแนนซ์ไม่ผ่านทางร้านคืนเงินมัดจำให้กับคุณลูกค้าทุกบาท ไม่หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่พร้อมออกเดินทางกันแล้ว ยังสำหรับรถไซส์เล็กนะคะ ที่ร้านก็ยังมีอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PC 30 PC 35 PC 55 นะคะ PC 40 อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ลองติดต่อสอบถามมาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะ ใต้คลิป ส่วน ไซส์ที่ขยับขึ้นมาก็จะเป็น 120 กับ 200 เลยนะคะ ส่วนมากที่ร้านเนี่ยค่ะก็จะเน้นอยู่เท่านี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น 120 กับ 200 นะคะ นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆทุกคันนะคะ คุณผู้ชม นี่คอยาวก็มีนะคะ โทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถขุดไม่ว่าจะเป็นไซส์ 30 40 50 120 200 นะคะ โอเคสำหรับภารกิจวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทีมงานขนส่งนะคะ เคลื่อนย้ายไปยังจังหวัดเลย อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรถขุดนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงบริการการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้งานนะคะ รวมไปถึงมีการรับประกันสินค้าให้ 1 เดือนเต็ม และที่สำคัญนะคะ บางนาแทรคเตอร์ของเรามีทีมช่างคอย service ตลอดอายุการใช้งานของรถนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ